คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันพนุรัตน์พรหมคชสุดและคุณณัฐพงษ์มูฮัมหมัดค่ะ
เดี๋ยววันนี้ถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราไปแล้วเสียงมันหายไปอันนี้ไม่ได้มีการเซ็นเซอร์หรืออะไรนะครับเสียงผมอาจจะหายไปคุณพนุรัตน์จะ
ทำไมคะ เพราะว่าลงพื้นที่ตลอดได้ค่ะ
งับแทนนะฮะ ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ทุกคนทีมข่าวทุกคนก็พักผ่อนน้อยเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ
ค่ะ เต็มที่นะคะ
มาดูความพยายามของการแก้ปัญหาสถานการณ์น้ำของรัฐบาลแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับต้องบอกว่ามีทิศทางที่ไม่สอดคล้องกันให้เห็นประปรายนะครับก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้นายกรัฐมนตรีใช้มาตรา
ค่ะ
31 ของพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อควบคุมทิศทางในการแก้ปัญหาของกรุงเทพมหานครด้วยและก็เมื่อวานนี้นะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้ใช้มาตรา 37 ในพรบฉบับเดียวกันนะครับโดยต้องการให้ตำรวจนะครับเข้ามาดูแลซ่อมแซมประตูระบายน้ำคลองสามวานะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นปัญหาอยู่
ค่ะ ค่ะ
ประตูนี้นายกรัฐมนตรีเพิ่งสั่งแก้ปัญหามวลชนนะครับให้เปิดประตูระบายน้ำบานนี้ไปเมื่อ วันก่อน 1 เมตรก็ปัญหายังคงมีอยู่
ค่ะนอกจากนี้เองนะคะท่านผู้ว่ากทมท่านก็ยังเป็นห่วงสถานการณ์ในกรุงเทพมหานคร
ครับ
ในด้านอื่นๆอีกด้วยนะคะโดยได้มีการ
ครับ
จัดให้มีการอพยพพื้นที่เพิ่มเติมนะคะโดยเขตที่มีการสั่งอพยพนะคะก็ได้แก่เขตบางเขนทั้งเขตค่ะเขตลาดพร้าวนะคะเฉพาะหมู่บ้านเสนานิเวศโครงการ2แขวงจระเข้บัวแล้วก็เขตคลองสามวาเฉพาะแขวงคลองสามวาค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับแต่ก่อนหน้านี้เราจะไปดูภาพรวมกันก่อนนะครับระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับทำให้สถานการณ์ในกรุงเทพมหานครนั้นก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเช่นกันแต่ขณะที่ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ปริมาณน้ำกินพื้นที่มาแล้วนะครับมาถึงแยกบางเขนแล้วครับ
ค่ะซึ่งทีมข่าวเจ็ดสีของเรานะคะก็ได้ออกตระเวนเนี่ยค่ะลงพื้นที่ไปติดตามดูสถานการณ์น้ำเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมก็พบว่าน้ำที่กำลังไหลผ่านถนนวิภาวดีเนี่ยค่ะได้มาถึงบริเวณแยกบางเขนแล้วนะคะโดยฝั่งขาออกเจ้าหน้าที่ได้นำป้ายคำเตือนไปปิดเส้นทางไม่ให้รถขนาดเล็กผ่านเข้าไปทั้งช่องคู่ขนานและช่องทางด่วนขณะที่ฝั่งขาเข้าน้ำได้ขยายวงกว้างทั้งสองช่องค่ะถึงบริเวณโรงพยาบาลวิภาวดีนะคะระดับน้ำมีความสูงเฉลี่ย 50-70 เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ประจำสถานีสูบน้ำคลองลาดยาวยอมรับค่ะว่าไม่สามารถใช้วิธีดูดน้ำเพื่อระบายลงคลองเปรมประชากรได้นะคะเพราะจะทำให้ชาวบ้านชุมชนริมทางรถไฟสถานีบางเขนนั้นได้รับความเดือดร้อนค่ะส่วนทางด้านเส้นโลคอลโรดนะคะก็น้ำนั้นได้ขยายวงกว้างมาถึงบริเวณแยกวัดเสมียนนารีขณะที่ถนนงามวงวานค่ะน้ำได้ท่วมขังผิวจราจรเป็นระยะนะคะโดยเฉพาะแยกพงเพชรค่ะที่ระดับน้ำนั้นสูงเฉลี่ยเกือบ1เมตรนะคะส่วนถนนประชาชื่นเส้นเลียบคลองประปาพบว่าน้ำไหลลงผิวจราจรเพียงเล็กน้อยค่ะ
สำหรับเส้นทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นถนนสามเสนถนนพระอาทิตย์นะครับพบว่าไม่มีปัญหาน้ำท่วมขังแต่ตามท่าเรือจะมีน้ำเล็ดลอดเข้ามาได้บางส่วนนะครับแต่น้ำจะถูกระบายลงท่อระบายน้ำของกรุงเทพมหานครได้ทั้งหมดครับในพื้นที่ฝั่งธนบุรีนะครับน้ำที่มาจากคลองทวีวัฒนาได้ไหลทะลักไปตามถนนพุทธมณฑลสาย 4 จนถึงถนนเพชรเกษมย่านหนองแขมเฉลี่ยความสูงประมาณ 10-50 เซนติเมตร และพบว่าแม้ว่าสถานีไฟฟ้าแรงสูงเขตบางกอกน้อยนะครับจะมีน้ำท่วมสูงกว่า 1 เมตรก็ตาม แต่ก็ยังคงผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องครับ